สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลัง รับชมช่อง BNT Siripong ครับ นี้ครับ จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปทำการ ยกเสาครับ ยกเสา ซึ่งเวลาตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆครับ ลูกค้าสั่งเสาไปยก เวลาหกโมงครับ
Okay.
ก็ วันนี้ครับวันดีครับวันดีเลิกงามยามดีครับ ลูกค้าสั่งเสาไปบ้านซางครับบ้านซางเสาสิบเอ็ดต้นครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้เช้ามากครับ เช้าดูครับข้างนอก ก็เช้าจนไม่เห็นอะไรแล้วครับผมนี่จอดรถสตาร์ทรถไว้อยู่ เห็นแต่ไฟสองทางครับลืมเปิดไฟซะด้วยสิเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาบินก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน เสาที่ลูกค้าสั่งนะครับจะเป็นเสาห้าเมตรยี่สิบแล้วก็เสาห้าเมตรแล้วก็มีสี่เมตรห้าสิบปนมาอีกด้วยนะครับ ก็ลูกค้าจะเอาไปทำบ้านทรงโมเดิร์นนี่แหละครับผม เดี๋ยวเอาโลคานสองระดับ ครับ เหล็กเอ่อ เหล็กก็เราก็จะเป็นเหล็กสิบสองมิลเต็มครับ นี่ครับสิบสองมิลเต็มก็จะพาทุกท่านนะครับไปยกกัน ตอนนี้ก็ขอเดินทางก่อนครับ สำรวจก่อนครับไฟตารถมีไหม เดี๋ยวมันจะงานเข้าครับ ก็เวลาตอนนี้ครับ ตีห้าสี่สิบตีห้ายี่สิบสี่นาทีครับนี่ เห็นแต่ดวงดาวครับยังไม่เห็นดวงอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางออกไปก่อน นี่ครับ นะครับไปเดินทางกันเลยครับ
A few minutes later.
Two thousand years later.
เฮ้ยหนาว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  ก็มาถึงแล้วครับถึงที่เรียบร้อยแล้ว นู่นแล้วครับรถ จอดอยู่นู่น ตอนนี้ก็ มาถึงเวลาตีห้าสี่สิบห้าครับ ก็คงจะได้ถอดพังเนี่ยแหละครับออกก่อน เพราะว่ารถมันขึ้นมาไม่ได้
A few minutes later.
ก็ตอนนี้พ่อพามกับเจ้าของบ้านก็กำลังทำการมัดอ่าผักมัดใส่ครับเตรียมพิธีการยกครับ แล้วเราจะขึ้นได้ไหมครับทีนี้อ๋อ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นบริเวณนี้แหละครับผมวิ่งกวมหลุมเสาหนึ่งหลุมครับ ค่อมเลยครับหลุมเสาหนึ่งหลุม
Okay.
A few minutes later. A few minutes later.
ตอนนี้ก็พ่อพราหมณ์บอกว่าให้เอาเสาลงมาไว้ก่อนครับ แล้วก็หันหัวไปทางทิศตะวัน ตะวันไหนเนาะบัดนี้เนาะ น่าจะเป็นทิศใต้ครับ ใช่ไหม ลงทิศแล้วบาดนี้ เพราะว่าตะวันออกอยู่ทาง ซ้ายมือของผมครับนี่ นี่ตะวันออก ตะวันออกตรงข้ามก็คงจะตกตรงนู้น ก็ ทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือเปล่า นะครับผม ก็เช้าหน่อยครับ มันก็งวงเงียงวงเงียเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้พ่อพราหมณ์กำลังทำพิธีครับ ก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เสาเอกครับ ก็ช่างกำลังตีค้ำยันครับ เสาเอกครับ ความยาวห้าเมตรถ้วนครับ เพราะว่าเขาจะทำบ้านทรงโมเดิร์นแบบไล่ระดับ ไล่ระดับเสาครับ ไม่ได้ไล่ระดับหลังคา เสาน่าจะอยู่ห้าเมตรยี่สิบ เสากลางห้าเมตร และเสาขอบเสาหลังครับ อยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบครับ
A few minutes later.
A few minutes later.
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับเสาต้นสุดท้าย เมื่อกี้แบตหมดครับ ไม่ได้นั่นเลยตั้งกล้องไม่ได้เลย ก็เลยไปขอชาร์จแบตกับเจ้าของบ้าน
Okay.
ขึ้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถ่ายให้ดู สุดท้ายแล้วครับ เสาทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นครับ ต้นกลางไม่มีครับ ก็เป็นหน้าหกครับ เป็นทำบ้านโมเดิร์นครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้เพียงเท่านี้แหละครับผมเพราะว่าแบตก็เตือนขึ้นมาแล้ว ก็ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับช่อง BNT Siripong ครับ ไว้มีโอกาสหน้าครับขอแก้มือใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ